สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำเสนอ DON_TODD เวอร์ชั่นทดลองใช้นะครับ ซึ่งมี ผู้เรียกร้องมานะครับ อยากจะ ทดลองใช้งานก่อนที่จะตัดสินใจจะซื้อหรือเปล่านะครับ ก็เลยทำขึ้นมา พอดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ย พอคลายไฟล์แล้วเนี่ยนะฮะ คลาย zip แล้วเนี่ย ก็จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า DON_TODD Trial Version นะครับ จะมีไฟล์ ดังภาพนะฮะ ไฟล์ที่รันก็คือ DON_TODD Trial Version นะครับ การรันต้องรันในโฟลเดอร์นะฮะ ต้องรันในโฟลเดอร์ เพราะว่าโปรแกรมจะมีลักษณะเป็น portable นะฮะ มันจะมีการเรียกใช้ไฟล์ต่างๆ อย่าดึงออกมาที่เดสก์ท็อปแล้วรันนะครับ รันในโฟลเดอร์นะครับ แล้ว โปรแกรมของผมเนี่ย ในช่วงแรกเนี่ย บางท่านอาจจะมีปัญหาอยู่ 3 ข้อนะครับ ก็จะให้ไว้แล้วนะในนี้นะ การแก้ไขปัญหาที่พบบ่อยนะครับ คลิปวิธีแก้ไขปัญหาที่พบบ่อยมันจะมีคลิปที่ผมอธิบายไว้ใน YouTube นะครับ 3 ข้อก็มีมันไม่อ่านไฟล์ช่วยอ่ะมันรันไม่ได้พูดง่ายๆนะฮะก็แก้ตามนี้ โปรแกรมไม่แสดงภาษาไทยหรือแสดงภาษาไทยบางส่วนเนี่ยก็จะคลิกไปดูที่ YouTube ได้นะครับ และการใช้งานนะครับ การใช้งานโปรแกรม สามารถดูได้ใน YouTube ช่องของผมเหมือนกันนะฮะ ดร.สรกานต์ ศรีตองอ่อนเนี่ย ในเพลย์ลิสต์ที่ชื่อว่า DON_TODD นะครับ เพลย์ลิสต์ที่ว่า DON_TODD นะ เนี่ย ก็จะมี ภาพรวมแล้วก็มีวิธีการป้อนข้อมูล นะตั้งแต่ เนี่ย นะครับตั้งแต่แบบตัวอย่างเป็นอะไรยังไงแล้วก็ไล่ไปนะฮะ ป้อนได้เหมือนกันนะครับเวอร์ชันทดลองใช้แต่จะจำกัดขอบเขตของจำนวนชั้นจำนวนจุดต่อนะครับ นะสามารถที่ดูได้ในนี้นะ แล้วก็ในโฟลเดอร์นะครับ ก็จะมีไฟล์ตัวอย่างให้นะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ export เป็นนามสกุล DXF เพื่อจะไปเปิดใน SketchUp หรือว่า AutoCAD ได้นะฮะ ไฟล์ที่เปิดใน export มาเป็นไฟล์ XLSX เปิดใน Excel หรือว่า Google Sheet ได้นะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งาน ในเวอร์ชัน ตั้งแต่เวอร์ชัน1 มาจนถึงมีการอัปเดตเวอร์ชัน1.3 นะฮะ เวอร์ชันทดลองใช้ผลลัพธ์ได้เหมือนเวอร์ชัน1.3 เลยนะครับ ทีนี้ พอเราเปิดไปนะ ก็จะไม่มี hard lock อะไรทั้งสิ้นนะ ไม่มีตัวล็อกนะครับ เริ่มต้นเนี่ย การป้อนข้อมูลนะครับ มันจะต้องใช้ตัวช่วยนะฮะ ตัวช่วยเนี่ยจะจำกัดไว้ที่จำนวน ช่วง 2 ช่วง นะฮะ จำนวนช่วงเสา 2 ช่วง นะครับ ทั้งแกน x และแกน y ถ้าป้อนเกินก็จะเตือนนะฮะ เนี่ยเตือน อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ จำนวนชั้นก็เต็มที่คือ2ชั้นนะครับถ้าเราคลิกตกลงมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วมันก็จะมีการแต่งข้อมูลนะฮะตาม step ใน YouTube นะฮะ เนี่ยตาม step เลยฮะดูได้เลยนะครับ แต่ว่าจะมีการล็อกเอาไว้ ตรงข้อมูลควบคุมนะครับว่า จำนวนจุดต่อได้ไม่เกิน20คือได้ประมาณอาคารชั้นเดียวนะครับ ในเวอร์ชันทดลองใช้นี้นะสามารถจะป้อนข้อมูลได้นะครับ จำนวนแผ่นพื้นไม่เกิน15คานไม่เกิน15บันไดในอาคารชั้นเดียวเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่มีบันไดนะแต่อาจจะลองป้อนดูก็ได้นะมันจะไปทะลุดาดฟ้า <laughs> นะครับ แล้วก็ จำนวนผนังคอนกรีตเสริมเหล็ก เดี๋ยวนี้เนี่ยบ้านแบบคฤหาสน์มีนะฮะ ก็ อาจจะใช้เก็บเสียงเล่นกีตาร์หรือไง <laughs> จำนวนผนังก่อ นะครับไม่เกิน15ทั้งหมดนะ ทีนี้มาดูไฟล์ตัวอย่างนะครับ ก็คือได้ประมาณเนี้ย เป็นอาคารชั้นเดียวอย่างเงี้ย นะครับ การป้อนข้อมูลก็จะมีป้อนข้อมูล เพื่อ ข้อมูลหลักเนี่ยเพื่อสร้างเป็นโมเดลอาคารขึ้นมา องค์อาคารก็คือพวก detail ต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับตัวอย่างดูในนี้ได้นะฮะ การป้อนข้อมูลเนี่ย แล้วก็มีทางเลือกนะฮะ ทางเลือกเนี่ยก็จะมีพารามิเตอร์คือค่า FC prime เท่าไหร่มันมีผลต่อการ กำหนดเงินนะจำนวนเงินนะฮะ ชั้นคุณภาพเหมือนกันนะเพื่อป้อนจำนวนเงิน ชนิดของเสาเข็มแบบของแผ่นพื้นสำเร็จรูปตรงนี้ก็มาป้อนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ราคาวัสดุและแรงงานนะสามารถจะแก้ไขได้นะครับตรงนี้ อันนี้ป้อนเป็น default ไว้แต่ว่าแก้ไขได้นะฮะ เปอร์เซ็นต์เผื่อ ก็เหมือนการป้อนเป็น default ไว้แล้วก็แก้ไขได้นะครับ ไฟล์เนี่ยจะประมวลผลได้นะครับ พอประมวลผลเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถจะดูผลลัพธ์ของมันได้ตั้งแต่ผลลัพธ์ โดยสรุปเลยก็คือเป็น BOQ ออกมานะฮะ งานวิศวกรรมงาน สถาปัตยกรรม แล้วก็เป็นลักษณะพวก backup sheet ต่างๆนะครับ มีทั้งงานวิศวะและงานสถาปัตย์ นะครับ เนี่ยงานวัสดุผิวพื้น อะไรพวกนี้ซึ่ง จะป้อนในนี้นะครับ พวก detail เนี่ยแล้วก็งานสถาปัตย์เนี่ยก็จะป้อนว่า วัสดุผิวพื้นใช้อะไรบ้างอย่างเงี้ย ตรงนี้นะครับ ผลลัพธ์แบบกราฟิกก็แสดงได้นะฮะ เป็นเหล็กเสริมทั้งอาคารอย่างเงี้ยได้ เปลี่ยนมุมมอง ได้ ดูทีละชั้นอะไรเงี้ยได้หมดนะฮะ นะครับ ก็ สามารถที่จะ ดูการทำงานได้เลย เพื่อจะได้ดูว่าตัดสินใจ ที่จะเอ๊ะซื้อดีไหมนะตอบโจทย์หรือเปล่านะครับ เนี่ยเหล็กพวกนี้เนี่ยตามจริงเลยนะครับ คือป้อนอย่างไรเนี่ยป้อนใน detail ตรงเนี้ย ป้อนอย่างไรมันก็ออกมาอย่างนั้นนะฮะ นะครับ เราสามารถที่จะซูมเข้าไปดูได้เลย เนี่ย มันจะมีเหล็กทั้งเสริมพิเศษแล้วก็ เหล็กยาวตลอด นะฮะ มีการส่งออกอย่างที่บอกนะครับ ได้ นะฮะ ก็ทำให้ดูแล้ว อย่างเช่นเป็น spreadsheet นะก็สรุปเป็น BOQ นะครับ นี่ นะอย่างนี้นะฮะ เนี่ย ก็จะมีการสรุปทั้งงาน วิศวกรรมและงานสถาปัตย์ รวมจำนวนเงินให้จำนวนเงินนี้ก็แล้วแต่ผู้ใช้ป้อนนะครับ อันนี้คือเวอร์ชั่นทดลองใช้ พูดง่ายๆก็คือ จำกัดจำนวนชั้นจำกัดจำนวนจุดต่อแต่การประมวลผลเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเหมือนโปรแกรมจริงหมด นะครับแต่ว่าไม่มีการพิมพ์ นะ เพราะนั้นถ้าจะใช้งานจริงเนี่ย <laughs> อาคารชั้นเดียวได้ แต่อยากให้ทดลองใช้ดูแล้วแบบ ก็ถ้าเห็นดีเห็นงามก็อุดหนุนผมดีกว่านะจะได้ฟูลเต็มที่นะครับ ดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ TumCivil.com นะแต่ท่านไหน อาจจะมาดูใน YouTube ก่อนใช่ไหมว่ามีเวอร์ชันทดลองใช้แล้ว นะครับก็แนะนำว่าดาวน์โหลดได้ที่ TumCivil.com นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ